สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ช่างชัยจะพาทุกท่านมาดูนะครับ การเอาไส้อ่างออกจากตัวแผ่นหินนะครับ ที่เราได้เจาะจะเอาออกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดู การที่เราได้ปูไปแล้วนะครับ ตัวไส้อ่างแล้วเราจะเจาะทีหลังนี้จะต้องเอาออกยังไงนะครับ การเจาะเราจะต้องมีขั้นตอนเคล็ดลับนะครับ ตรงมุมผมจะตัดเป็นแบบเข้าเหลี่ยมเข้าฉากอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเราตัดอย่างนี้แล้ว ผมก็จะเคาะตัวที่เป็นสามเหลี่ยมออกนะครับ ก็จะออกง่าย ๆนะครับ เพราะถ้าเราได้มาเจาะแบบนี้นะครับ ตัวด้านล่างจะไม่ขาดนะครับ ตัวหินจะไม่ขาด แล้วเวลาเราจะเอาออกจะออกไม่ได้นะครับ การจะเอาออกอาจทำให้ตัวแผ่นเคาน์เตอร์เกิดการล่อนได้นะครับหลุดล่อนได้ ก็เลยต้องมีวิธีที่จะเอาออกแบบนี้นะครับ แต่ตัวไส้อ่างก็จะไม่ได้ฉากเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงมุมเขาก็จะเป็นโค้งหน่อย ถ้าเราต้องการไส้อ่างเอาไปทำเป็นหน้าโต๊ะนะครับ ผมก็แนะนำให้ตัดเป็นโค้งมนนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ ก็สวยเหมือนกัน แล้วถ้าท่านใดพี่ช่างท่านใดนะครับ คิดเห็นที่ผมได้ทำไปนี้ คิดเห็นว่าดีหรือไม่ดี หรือว่ามีแบบที่เอาออกง่ายกว่านี้นะครับ ก็แนะนำกันได้ครับผม จากช่างชัยครับผม ฝากไว้ครับทุกท่านครับ